ดอกกำลังบานครับผม เสียงให้ลืมเลยครับ ต่ำๆก็เยอะครับ ผึ้งทั้งนั้นครับผม ฝั่งนี้ก็เต็มเลยครับแต่ย้อนแสง ผมกำลังจับจุดอยู่ว่าไปกี่ทางครับผม เห็นไปทางหนึ่งแล้วครับทางโน้น บินไปเป็นสายอยู่ครับ มีต้นไม้ไม่กี่ต้นครับเดี๋ยวเข้าไปไล่ดู เดี๋ยวดูสักพักก่อนเพื่อนๆ โอ้โหครับเพื่อนๆเจอแล้วครับ รังทรงงามอยู่ อยู่ในพุ่มโน้นบนยอดเลยครับ ไม่รู้จะเห็นกันไหม นู่นครับ ปลายนิ้วผมนี่แหละ ช่วงนี้แหละ เห็นตัวเป็นเข้าเป็นออกอยู่ครับ นี่ เข้าออกให้ลืมเลย ตอมเยอะครับเพื่อนๆนู่น บินเข้าเป็นออกอยู่ช่องนี้แหละ ไม่รู้จะเป็นรังดีหรือยังแต่เป็นทรงแล้วครับมองไม่ค่อยชัด ชุ่มที่รกมากเพื่อนต้นประดู่เครือเต็มเลย เครือเต็มเลยครับหาทางซูมให้ดูกัน ใต้รังก็ไม่หนาเพื่อนๆ โอ้ ขึ้นไปวัดครับผม หายาก ไปครับเดี๋ยวไปเตรียมของก่อน ค่อยๆขึ้นเอา ตามเครือนี่แหละครับ โน่น ครับ ต้นโน้นข้างทาง ที่เลยต้นกิ่งไม้แห้งๆไปนู่นครับ ครับ ที่ตอมเลยต้นนี้ไปเห็นไหมเป็นพุ่มอยู่นู่น กินไม่ไกลแล้วครับผมประมาณสองสามร้อยเมตรครับผมประมาณสามร้อยเมตร ตอมเยอะมาก ตอมอย่างกับแมงวันเลยครับ อืม แต่ขึ้นยังไงนี่สิ ค่อยๆขยับไปครับผมหายาก ไปครับ ลุยครับผม ขึ้นมาได้ครึ่งทางแล้วแหละ ไม่ถึงครึ่งหรอกครับ สามเครืออยู่ ต้องลุยครับ โอ้ น่าจะหมดหมดด้วย ก็มีต้นสะเดา ขึ้นตามเพื่อนนี่ครับ โอ้ เจอแต่เหลือเกิน เจอแต่ละหลังนะเพื่อน ไม่รู้จะเป็นหรือยังเพราะมองไม่ค่อยชัดครับเพื่อนๆคือเอาง่ายๆว่าไม่งั้นก็แก่ครับ ไม่เป็นก็ ยังไม่เป็นดีกับแก่ เพราะผมคำนวณว่าผึ้ง ช่วงนี้เริ่มขึ้นสูงไม่เป็นดีนะ โอ้น่าจะพอได้อยู่แล้วแหละครับ พอน้ำฟองๆอยู่ ดู แล้วอยู่ไม่ไกลทางเลยเพื่อน ผมขี่รถดูดอกไม้ข้างทาง ไปเพื่อนเดี๋ยวไปเจอข้างบนครับ ครับเพื่อนๆขึ้นมาแล้ว ค่อยเห็นครับผม ยังไหวอยู่ครับ ยังไหวไปไหวมาอยู่เพื่อนขึ้นมาจนจะถึงรังแล้วครับรังอยู่ข้างบน ไม่รู้เห็นไหม ซูมให้ดูเพื่อน ลมพัดยังไหวไปไหวมาอยู่ครับเพราะมองจากข้างล่างไม่เห็นจริงๆเพื่อน เราต้อง นี่ครับ ต้องขึ้นมาดูครับผมไม่งั้นไม่เห็น ปล่อยก่อนครับผมอย่างนี้สัก สิบห้าวันครับ เหมือนเขาย้อยแบบว่าผึ่งแดดด้วยครับผมเพราะว่าผึ้งอยู่ในพุ่มเครือ ย้อยผึ่งแดดก็เลยดูเหมือนเป็นทรง รังกระดาษยังไม่เสร็จเลยครับนี่ ยังไม่ได้ทำเพิ่งจะเริ่มมาอยู่ครับ ไปเพื่อนๆลงครับผมไปที่อื่น ครับผม โอ้ย จะขึ้นดีไหมครับเนี่ย แต่มันติดทางแล้วหมายมหาชนด้วยครับเนี่ย รถวิ่งผ่านไปผ่านมาอยู่ครับ หมายมหาชนเลยครับหามุมให้ดูกัน ดูเหมือนผึ้งยังไม่ค่อยเป็นดีครับ โอ้นู่นครับ ขึ้นไปวัดดูน้ำครับผม ฝูงใหญ่อยู่เสียดายอยู่ครับแต่ปล่อยไม่ได้ครับผม นี่ทาง นูนทาง มันเป็นเกาะ ทางคนเข้าประจำกับป่านี่ ลอยเอาเต็มเลย เพราะผึ้งอยู่ประจำวันนั้นผมก็เอาตรงนู้น ยังไงดีครับเนี่ย โอ้ ลุ้นดูขึ้นลุ้นดูครับ นู่นครับ ขึ้นลุ้นดูดีกว่า ดีกว่าไม่ได้อะไร ครับผม ขึ้นมาแล้ว จุดครบแล้วครับผม นี่ครับหมายมหาชนจริงๆ เออ ไปครับผมไปต่ออีกนิดนึง ได้นานอยู่ครับผม ขอครับ ดีกว่าไม่ได้ครับผมข้างทาง หมายมหาชนครับหมายนี้ ตัดทิ้งเลยครับ ขอครับผม พอได้นิดหน่อยครับผม ดีกว่าไม่ได้ สักแบนหนึ่ง หมายมหาชน คนข้างทาง เก็บมีดก่อนครับ คนเจอเยอะแล้วครับไปก็ไม่รอด หาเพื่อนลงครับผม ครับผม ลงมาก็ดับครบดับไฟเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ ใช้น้ำดับเลยครับให้สนิทครับผมลมๆ เดี๋ยวผมรอดูใต้ไฟครับผม ไฟใต้ต้นเนี่ยครับใบหญ้าแห้งอย่างนี้อันตรายครับผม เราต้องเซฟก่อนออกนอกพื้นที่ ดูให้ชัวร์ดับให้สนิทครับผม หมายมหาชนจริงๆครับหมายนี้ ต้องต้องยอมขึ้นเสี่ยงครับผม นี่ก็มีรอยคนมาเอา มันมีเกาะเดียวครับผมนี่ เกาะเดียวเลยครับ ข้างหมู่บ้าน ใครผ่านมาก็เจอครับ นี่ครับ เกาะเดียวเล็กๆ ต้องขอครับผม ปล่อยไว้ก็คือไม่ได้อะไรเลยครับ ผมก็เคยได้ต้นหนึ่งตรงนู้น มันเกาะไม่ใหญ่ครับผมเกาะเล็กๆ แล้วเซียนผ่านไปผ่านมาก็ต้องแวะครับผม เพราะมันมีต้นไม้ เป็นป่า ต้องแวะดู จะเกินแบนอยู่แล้วครับ นี่ครับ หนามน่าจะเกินแบนอยู่ น่าจะเป็นดอกจานครับผม เพราะว่าต้นจานอยู่ตรงนู้นห้าหกต้นครับผม หนามสีส้ม เกสรก็น่าจะมีดอกจานด้วยครับผมเห็นไหม เกสรสีส้ม แต่ไม่เยอะครับ เสียดายอยู่ครับ มาเจอเร็วไป ถ้าไม่เอาก็ไม่ได้ครับเพื่อนๆ เก็บก่อนครับ ไปครับผม ดูขี้ไฟใต้ต้นอะไรเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวจะเข้าไปเอาเชิงกระดาษครับผม ทำขี้ผึ้ง เชิงกระดาษทำขี้ผึ้งได้ครับผม เชิงกระดาษ โอ้ยติดเครือ โอ้ยติดเครือ เข้ามาดูขี้ฟงขี้ไฟเชิงกระดาษ ครับ โอ้ติดเครือนี่อีกแล้ว เข้าก็ติดออกก็ติด ปล่อยครับเพื่อนๆ ปล่อยให้เขาย้ายไปอยู่ที่มิดชิดกว่านี้ครับผม อยู่ที่โล่งเกิน นี่ครับเชิงกระดาษ ยังไม่ใส่ลูกใส่อะไรเลยครับ ต้องขอครับผม ทำขี้ผึ้งได้ครับ ขออนุญาตเก็บทำขี้ผึ้งครับผม